สวัสดีครับ คลิปนี้เราก็อยู่กันกับเกม Honkai Star Rail กันอีกเช่นเคยนะ ในคลิปนี้ก็จะมาเปิดกาชากันนะครับ เปิดกาชาหา Sparkle มีงบอยู่ทั้งหมด หกสิบ โล จริงๆแล้ว patch นี้ก็สามารถหาเพชรได้เยอะมากกว่านี้ เพราะ patch นี้เป็น patch ที่เปิดเมืองใหม่ มีเพชรให้เก็บเยอะเลย แต่ผมก็ไม่ได้เล่นไปเยอะขนาดนั้น ผมเล่นไปนิดนึง ก็ยังไม่หมด เดี๋ยวคลิปนี้เราจะมาเปิดหา Sparkle แล้วก็ Light Cone มาดูโลสะสม จริงๆแล้วโลสะสมนี่เปิดอีกสักโลนึงก็น่าจะได้แล้ว เพราะตอนนี้แบบมีสะสมไว้ที่นับล่าสุดก็น่าเจ็ดสิบกว่า เจ็ดสิบเท่าไหร่ไม่รู้ ตอนนั้นที่เปิดฉุยอี้ไป สามห้า สี่สิบ สี่ห้า ห้าสิบ ห้าห้า หกสิบ หกห้า เจ็ดสิบ เจ็ดสิบห้า เจ็ดสิบห้า ตู้ตัวละคร เจ็ดสิบห้า มีตู้ตัวละครนี้มีการันตีด้วยนะ ถ้าตามหลักแล้วซอฟพิตตี้ ถ้าดวงดีหน่อยก็ เจ็ดสิบหก ก็น่าจะมาเลย ตัวละครนี่ไม่ค่อยมีอะไรให้ลุ้น ลุ้นก็ ลุ้นก็ตู้เนี่ยแหละฮะ ตู้ Light Cone ว่ามันจะพอหรือเปล่า สำหรับ ห้าสิบเก้า โลที่เหลือ ถ้าเกิดมันตู้ตัวละครเรากดโลเดียวแล้วได้นะ เราไปจัดกันเลยฮะ ดูซิว่าโลเดียวจะออกปะ จะลองกดโลเดียวก่อนนะ ดูกันว่าจะออกไหม ยังไม่ออก ขอเปิดทีละโลแล้วกัน ดูว่าเปิดทีละสิบเลย เมื่อกี้เจ็ดสิบหก เปิดสิบเลยก็ได้แล้ว Light Cone เราจะพอไหมเนี่ย ไม่พอค่อยแลกเพิ่ม ไม่รู้พอหรือเปล่า เจ็ดสิบเจ็ด เจ็ดสิบแปด เจ็ดสิบเก้า แปดสิบ มาที่แปดสิบ โอเค ตู้ตัวละครไม่ค่อยมีอะไรให้ลุ้น เรามาที่ Light Cone ที่ลุ้นก็คือ Light Cone รอบที่แล้วก็เปิดไปแล้วก็หลุดเหมือนกัน สิบห้า มี มีสะสมอยู่สิบห้า ไป เอาไปกันเลย ยี่สิบห้า ไม่มา ไป สามสิบห้า ไม่มา เฮ้ย สี่ดาววัน สามสิบห้า สี่สิบห้า ก็ยังไม่มา โอ้ ห้าสิบห้า อืม โอเค ยังไม่มา อุ้ย แล้วเราไปแลกอันหนึ่งอะ ห้าสิบห้า แลกเพิ่มมาอันหนึ่ง ต่อไปซอพิตี้ จะถึงซอพิตี้แล้ว จะออก จะออกเลยไหม หกสิบห้า ก็ยังไม่มา โอเค สงสัยต้องไปแลกให้หมดแล้วล่ะ เอามาสิบอัน ต่อไปน่าจะออกแล้วล่ะ หกสิบห้า ต่อไปเจ็ดสิบห้าแล้ว ลึกไม่ว่าขออย่าหลุด ลึกไม่ว่าขออย่าหลุด โอเคไหม ลึกไม่ว่าขออย่าหลุด มา มาหน่อยมา เฮ้ย หกสิบหก โอ้โห จะหลุดทุกตู้เลยไหมเนี่ย ตั้งแต่ตู้ไหนแล้วเนี่ย โอ้โห หลุด ปวดหัวเลย อืม แล้วมีแค่นี้ด้วยนะ โอ้โห ถือว่าเราโชคดีใช่ไหมเนี่ย เรายี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์เนี่ย เราเป็นหนึ่งในยี่สิบห้าเนี่ย โอ้โห ไม่อยากจะพูด พูดไม่ออกเลยจังหวะนี้ มีแถมปลอบใจไหม ของของหมดตัวเลย มีแถมปลอบใจหน่อยไหม หกโล หกโลจะได้ไหมเนี่ย โอ้ เราเก็บไว้ก่อนแล้วกัน เราจะหลุดทุกตู้ไม่ได้นะ รู้สึกตั้งแต่ คาบก้าแล้วมั้ง หลุดไม่พักเลย โอ้โห ส่วนในนี้ก็
もっと大胆なことしてみない？
ได้มาจากการันตี เศร้าเลยโถ ต่อไปก็เดี๋ยว แพทหน้าเดี๋ยวรอดูอาเชลอน ว่าจะหลุดอีกไหม ไม่เคยตรงเรทสักรอบหนึ่งเลย เอาอันนี้ไม่มี โอเค สำหรับคลิปนี้ก็ผมขอตัวแต่เพียงเท่านี้ดีกว่าโอ้โหแบบ โอ้ย หลุดหลายตัวเศร้าใจเลยสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ แล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ